สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับโครงการอ่า โครงการเครื่องกรองน้ำกับขนาดใหญ่หกร้อยลิตรนะครับ พร้อมโรงเรือนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นตำบลละห้าล้านนะครับ นี่ เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ มาตรการส่งเสริมความอยู่ระดับของตำบลนะครับ นี่ อ่า นะใช้ราคา สองแสนสองพัน บาทนะครับ ในการสร้าง นี่ครับ ประปาหยอดเหรียญนะครับ นี่วิธีการหยอดเหรียญก็นี่ ขณะนี้เปิดโอเพนอยู่นะครับ พร้อมใช้งานสีเขียวนะครับ ไม่พร้อมก็คือสีสีแดงนะครับ หยอดเหรียญบริเวณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงสิบนะครับ มันมีการคลอนเงินได้ด้วยนะฮะ ขั้นตอนก็คือตรวจสอบความพร้อมของเครื่องก่อน พร้อมใช้งานก็เอาภาชนะมารองรับในการใส่ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็อันที่สามคือหยอดเหรียญตามพอดีกับ นะอ่า ภาชนะที่ต้องการนะแล้วก็กดปุ่มนี่ครับ นี่ครับกดปุ่ม จำหน่ายจุดเดียวครับ จุด จ่ายกับหยุดอันเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเปิดฝา นี่นะครับ หยอดเหรียญนะครับ เอาเหรียญสิบแล้วกัน เหรียญสิบ เอาเหรียญบาท ได้เท่าไหร่ ขอเหรียญบาทนะครับ ถ้าเหรียญมาเยอะวันนี้ นี่นะครับ เหรียญบาทดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ้ายได้หนึ่งบาทนะครับ กดปุ่มจ่ายน้ำ กดนะครับ ปุ๊บ มาแล้ว มาดูครับหนึ่งบาทได้เท่าไหร่นะครับ นี่ หนึ่งบาทนะครับ อันนี้หนึ่งบาทนะครับ โอ้โห ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยหนึ่งบาท เจ๋งมาก หนึ่งบาทนะครับ ขอ สามบาทแล้วกัน ขออีก ขอดูหน่อย นี่ครับหนึ่งบาทนะครับ ครึ่งหนึ่ง นี่ครับหนึ่งบาทนะครับ เติมอีกหนึ่งบาท หนึ่งบาท กดใจน้ำ เอานะครับ เราดูว่าเท่าไหร่แล้ว เต็มหรือเปล่า โอ้ย เต็มอ่ะ โอ้โห นี่ครับสองบาทนะครับ เต็มนี่ <laughs> เขาขายกันตามท้องตลาดอะสิบสองบาทสิบสามบาทนะครับ เจ๋งมาก นะครับ เรามาดูอีกครั้งหนึ่ง นะผมเปลี่ยนก่อนนะครับ ขยับมานี่ เอาละครับ ปิดฝา แค่สองบาทเองนะครับ นี่ นี่ เป็นโครงการนะครับของหมู่บ้าน เอาสองบาทเองนะครับ นี่ครับหยอดเหรียญเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยฮะ ใส่ไป หนึ่งบาท สองบาทนะครับประปาหมู่บ้านนี่ครับประปาหยอดเหรียญ กดปุ่มง่ายๆครับน้ำมาแล้ว คิดดูจะมีการกรองนะครับโอ้โหดูนะครับสุดยอดมากมี อ่า ยู วี แปดนะครับทนแทนไอ ทนแสงแดดนะครับมีการกรองเรียบร้อยนะข้างหลัง นี่นะครับ มีการทำงานตัดต่อตลอดเวลานะนี่ ประปาของอ่าของตำบลนะฮะ ประมาณงบประมาณสอง แสน สองพันบาทนะครับอ่าเสร็จแล้วครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเจ๋งมากครับสำหรับโครงการนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเอาที่อื่นเอาแค่มาเติมเงินตรงนี้ครับก็ได้แล้วนะครับ ก็ทิปเล็กๆน้อยๆครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณบัสด้วยนะครับ ง่ายๆเลย สองบาทเองนะครับ อ่า นี่ครับโครงการของเขา ขอบคุณครับ